เมืองโบราณ 4-5,000 ปีของจังหวัดมหาสารคาม จริงๆผมขี่ผ่านไปเห็นแวบเดียวเห็นมีปราสาทโบราณก็เลยแวะมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางกู่บ้านแดงนะครับ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นทางผ่านที่ผมจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมก็จะแวะเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเห็นที่ไหนสวยก็จะแวะเข้าไปดูหรือว่าที่ไหนใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ของปางกู่บ้านแดงนะครับ ก็เราเดินถัดมาก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ ปางโบราณนะครับ สมัยยุคขอมนะครับ ประมาณ 4-5,000 ปี ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นของจริงหรือว่าของจำลองนะครับ แต่ที่แน่ๆคือทับหลังก็คือของจำลองแน่ๆ ของจริงก็น่าจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็ไปกันต่อที่นครจำปาสีนะครับ เข้ามาก็จะเป็นเมืองเก่านะครับ เราก็ขี่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ผมก็เลยแวะเข้าไปดูนะครับ ไปกันครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูของโบราณกันนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ว่าจะว้าวสักแค่ไหนนะครับ ขี่เข้ามานี่เราก็จะเห็นป้ายแล้วนะครับ ถัดมาอีกนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดครับ ไปกันต่อที่กูสันตรัตน์นะครับ อยู่ข้างๆพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ แต่ตรงนี้เปิดครับ แต่พิพิธภัณฑ์ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับรกร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามานะก็จะเห็นปราสาทโบราณนะครับ พร้อมกับมีบ่อน้ำข้างหน้านะครับ ใหญ่มากนะครับ น้ำก็จะเป็นเขียวๆดำๆอยู่ข้างล่าง โอ้โห น่ากลัว ผมขนลุกเลย โอ้โหยิ่งกลัวน้ำอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับ ต้องทำเวลานะครับ ตอนนี้ผมขับมาจากร้อยเอ็ดมาถึงมหาสารคามยังไม่มีที่นอนเลยครับ ผมต้องมุ่งหน้าไปต่อนะครับ นี่เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปางกูน้อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีชื่อปางไว้เลย ดูใน Google เขียนว่ากูน้อยนะครับ
น่าจะประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ เนี่ยโอ้เย็น หินศิลาแลงกับหินทรายแดงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เพิ่งมีเหรอหรือว่ามีนานแล้ว โอ้เป็นต้นไม้ใช่ไหมไม่ใช่นี่เรซินนี่ เอาเป็นเรซินทำทำไมเนี่ย ขึ้นไปได้ไหมนี่ น่าจะดูจากร่องรอยเท้าคนละน่าขึ้นไปได้นะถูกจับซะแล้วเนาะเขาห้ามขึ้นเนาะ โอ้ อลังการ แต่คือประเด็นทำไมเอามาเสริมวะ เรซิน เนี่ยเรซินเป็นปูน โอ้ของโบราณมาทำ รีมิกทำไมเนี่ย โอ้ ลูกพี่ เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหลังคาบ่ พูดนะ สีขาวๆใช่หมดเลยทำมาใหม่นะ มันบ่คือเลยลูกพี่ กูน้อยเหรอ กูน้อยแปลว่าอะไรครับทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นวังเหรอหรือว่าเป็นโบสถ์หรือว่าเป็น เจดีย์เหรอ ตรงนั้นก็เป็นฐานนะ ผมว่าข้างล่างแถวนี้ก็ยังมีอีกอ่ะ เนี่ยข้างล่างตรงพื้นดินน่ะ น่าจะยังมีอีกนะ โอ้โหลูกพี่ ยังนี่ โอ้ ของแท้แท้จอนี่ โอ้ยเก็บเลยมันหยัดใส่อยู่เนี่ย เก็บได้เท่านี้อ่ะ ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ห่วย น่าจะเดินทางต่อครับ มุ่งหน้าไปที่สุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์สุรินทร์มีอะไรเด็ด